กราบก้ามตีนทุกคนนะครับ วันนี้ผมผู้พันโจ จะมารีวิวดันใหม่ฮะ1-4เดี๋ยวเราลองมาดูกันดีกว่าเป็นยังไงครับ ไอ้ดันใหม่เนี่ยมันต้องใช้ คูปองตัวนี้นะครับ นี่ฮะ ส่วน คูปองอื่นใช้ไม่ได้ครับ ถ้าเกิดว่าได้คูปองแบบนี้ก็คือต้องผ่านดัน1-3แล้วก็จะได้คูปองแบบนี้มาอย่างละดันครับ แล้วก็เอา มาแลกกับ NPC ตัวนี้ นี่ฮะ แลกกับเขาได้เลย เชิญทำไมฮะ ปั๊บเสร็จแล้วเราก็ไปลุยกันเลยดีกว่า พร้อมฮะ ไป เขาบอกว่าอย่างครับว่าด่านนี้ห้ามตายเด็ดขาดครับ เพราะว่ามัน เกิดใหม่ไม่ได้ ตายแล้วตายเลย ไอ้สัส อ้าววืดวืดอ้าวโดนนะครับ มันโดน <laughs> เติมดีครับ แหลกอีกแล้วไอ้เหี้ย ขยันแหลกสัตว์โดนแฮ็กแล้วมั้ง สกิดไอ้สัตว์เอ้ย เดินช้าเหรอมึงไปดอก หวยไม่ได้เอสซะแล้วมั้ง มา อย่าพลาดตายนะครับ ตายแล้วหมดสิทธิ์ เผา2,000 ปี เอาไปแดกกันดอกหนึ่ง โอ้โหลดหน่อยเดียวไอ้เหี้ย เอาไปแดกดอกหนึ่งอ้าวกูสวยแล้วพลาดแล้วไอ้ ยัง เอาไป แดกดอก อาย เรียบร้อยครับ ผ่านเอสไหมเนี่ยโอ้เอสไว้ ปั๊บ1 นาที 8 วินาที กากมาก อ่ะโหกล่องแร่ด้วยเฮีย จบกันไปครับ ขอบคุณที่รับชมครับ แอว